สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Auto Review Pro วันนี้เราจะมาดูอย่างละเอียดกับ Nissan Livina รุ่นปี 2026 รถ MPV ขนาดกระทัดรัดที่สัญญาว่าจะให้ความอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายและดีไซน์ทันสมัยเหมาะทั้งกับครอบครัวและคนใช้รถในเมือง โดยนิสสันยังคงส่งมอบรถที่ใช้งานได้จริง พร้อมความน่าเชื่อถือและคุ้มค่า และ Livina รุ่นใหม่นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ตลอดคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับการออกแบบภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของ Livina 2026 เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่านี่อาจเป็นรถคันต่อไปของคุณ เมื่อมองภายนอก Livina 2026 ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ดีไซน์ของนิสสันดูทันสมัยและพลวัตมากขึ้นให้ภาพลักษณ์ที่เฉียบคมและสดใหม่ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ V-Motion ที่เด่นชัดขึ้นพร้อมกับชุดไฟหน้าเลดเต็มรูปแบบที่ให้แสงสว่างคมชัดและทรงพลัง แม้จอดเฉยๆ ก็ให้ความรู้สึกมั่นใจส่วนกันชนด้านหน้าออกแบบเป็นทรงสปอร์ตกึ่งหรู มีกรอบไฟตัดหมอกที่ออกแบบอย่างมีสไตล์ เติมเต็มลุคให้ดู aggressive โดยยังคงความประณีตไว้จากด้านข้าง Livina โชว์เส้นสายตัวถังเรียบลื่นมีเส้น character ชัดเจนวิ่งตามประตู ช่วยให้ดูกว้างและดูสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยมีขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ในช่วง 16-17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นแอร์ละลายล้อที่ทันสมัยเข้ากับลุคสปอร์ตอย่างลงตัว ที่ด้านท้ายประตูท้ายถูกออกแบบให้สะอาดตาพร้อมไฟท้ายเลดที่สะท้อนดีไซน์ด้านหน้า และสปอยเลอร์ท้ายเล็กๆ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวด้านอากาศพลศาสตร์และความสวยงามโดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ Livina 2026 ทำให้มันดูพรีเมียมมากกว่าที่เคย เหมาะทั้งกับครอบครัวหนุ่มสาวและคนที่ขับรถในเมือง เมื่อเข้ามาภายใน Livina 2026 ก็ถือว่าก้าวหน้าอย่างมากในเรื่องของความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและการใช้งานจริงเมื่อก้าวขึ้นมาบนเบาะผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับแผงหน้าปัดที่ทันสมัย ใช้วัสดุคุณภาพสูงให้ความรู้สึกทนทานแต่ก็หรูหรา ผิวสัมผัสนุ่มที่แผงแดชบอร์ดแผงประตูและที่วางแขนยกระดับประสบการณ์ในห้องโดยสาร เสริมด้วยวัสดุเมทัลลิกและชิ้นส่วนดำเงา Piano Black ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย เบาะนั่งของ Livina มีความยืดหยุ่นสูงโดยมีตัวเลือกให้เป็นแบบ 5 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะนั่งออกแบบให้รองรับร่างกายได้ดีและบุโฟมอย่างเหมาะสม ทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร จุดเด่นสำคัญภายใน Livina 2026 คือระบบ Infotainment ที่ทันสมัยมาก หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางคอนโซลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำได้แบบไร้รอยต่อ พร้อมระบบนำทางสั่งงานด้วยเสียงและตัวเลือกมัลติมีเดียมากมายช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องสนุกและสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีพอร์ต USB แบบคู่และที่วางแก้วหอลายจุดทำให้ทุกคนเชื่อมต่อกับโลกภายนอกและดื่มด่ำกับการเดินทางได้ตลอดเวลา พื้นที่เก็บของก็ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด มีช่องเก็บของใต้เบาะกล่องเก็บของขนาดใหญ่และพื้นที่ท้ายรถที่ยืดหยุ่นมาก เมื่อนำเบาะด้านหลังพับลง Livina ให้ความจุสำหรับเก็บสัมภาระได้มากพอสำหรับการเดินทางสั้นๆสุดสัปดาห์หรือการขนของชิ้นใหญ่ ระบบปรับอากาศภายในห้องโดยสารก็เป็นอีกจุดแข็ง โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่จะมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ 2 โซน ทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นภายนอกห้องโดยสาร ตัวห้องโดยสารยังถูกป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างดี ลดเสียงลมและเสียงถนนทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ความปลอดภัยก็ไม่ถูกมองข้ามเพราะ Livina 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว Airbag ออนไลน์จุด และในรุ่นสูงสุดยังมีฟีเจอร์เสริม เช่นเตือนออกนอกเลนและตรวจจับจุดบอด เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Livina 2026 ยังคงเน้นที่ความประหยัดและความน่าเชื่อถือ มากกว่าความแรงสุดขีดซึ่งเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัว รถในบางรุ่นจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบธรรมดา ซึ่งให้กำลังราวๆ 105 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 140 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้สามารถจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์ CVT โดย CVT จะให้การเร่งความเร็วราบรื่น และการขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างสบาย ในขณะที่ระบบส่งกำลังยังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทางไกลบนทางหลวง การควบคุมรถทำได้แม่นยำและคาดเดาได้ดี ระบบกันสะเทือนได้รับการ set up ให้ดูดซับแรงกระแทกจากถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้เจอพื้นถนนขรุขระ ก็ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลพวงมาลัยเบาแต่ตอบสนองดีทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่าย Livina มีขนาดค่อนข้างกระทัดรัดซึ่งช่วยให้คล่องตัวในจราจรแน่นๆ แต่ก็ยังให้พื้นที่ภายในที่เหลือเฟือสำหรับผู้โดยสาร อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นจุดแข็งของรุ่นนี้ โดยประมาณอยู่ระหว่าง 15-17 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และเกียร์ที่เลือก ซึ่งทำให้ Livina เป็นตัวเลือกใช้งานประจำวันที่คุ้มค่าสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่อยากประหยัดค่าน้ำมัน อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือความน่าเชื่อถือและต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำของรถยนต์นิสสัน โดย Livina ได้รับการออกแบบตามมาตรฐานวิศวกรรมที่นิสสันใช้มายาวนานทำให้ทนทานต่อการใช้งานประจำวันและมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่ไม่แพงมาก ชิ้นส่วนอะไหล่มีอยู่ทั่วไปและเครือข่ายศูนย์บริการของนิสสันครอบคลุมมาก ซึ่งเป็นความอุ่นใจสำหรับการเป็นเจ้าของในระยะยาว มาถึงเรื่องราคาแล้ว Livina 2026 มีราคาที่แข่งขันได้มาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มารุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ ขึ้นอยู่กับตลาด โดยมาพร้อมฟีเจอร์สำคัญอย่างแอร์ธรรมดา ระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐานและระบบความปลอดภัยหลักรุ่นกลางจะเพิ่มฟีเจอร์เพื่อความสะดวกสบาย เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น ล้ออัลลอยและตัวเลือกระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ส่วนรุ่นท็อปจะมาพร้อมเบาะหนัง ไฟเลดรอบคันระบบส่งกำลัง CVT และเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ล้ำที่สุด การเลือกซื้อ Livina แต่ละรุ่นทำให้คุณสามารถมองหาจุดที่เหมาะกับงบประมาณและความต้องการของคุณได้อย่างยืดหยุ่น เมื่อพูดถึงคู่แข่งในกลุ่ม MPV ขนาดกระทัดรัด Livina 2026 ถือว่ามีจุดเด่นเหนือคู่แข่งอย่าง Toyota Avanza Honda Mobilio หรือ Suzuki Ertiga อยู่ไม่น้อยดีไซน์ทันสมัยภายในคุณภาพสูงระบบอินโฟเทนเมนต์ล้ำหน้า และประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ประหยัดทำให้ Livina โดดเด่นในแง่ของความสะดวกสบายและเทคโนโลยี การผสมผสานระหว่างความคุ้มค่าความน่าเชื่อถือ และการใช้งานอเนกประสงค์ทำให้ Livina เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ซื้อรถมือใหม่ ครอบครัวขนาดเล็กหรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลายแบบ สรุปแล้ว Nissan Livina ปี 2026 คือการพัฒนาครั้งสำคัญของตระกูล MPV ขนาดเล็กของ Nissan ดีไซน์ภายนอกดูทันสมัยภายในสะดวกสบายและยืดหยุ่นสมรรถนะเหมาะสมกับการใช้งานทั่วไป และมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่น่าประทับใจ ฟีเจอร์ในแต่ละรุ่นครอบคลุมทั้งพื้นฐานและระดับพรีเมียม ทำให้มีตัวเลือกให้เหมาะกับผู้ซื้อหลากหลายประเภท และด้วยราคาที่แข่งขันได้พร้อมความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Nissan Livina เป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลสวยและใช้งานได้จริง ขอบคุณมากที่รับชม Auto Review Pro หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจ Nissan Livina 2026 ได้อย่างลึกซึ้งขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ผสานสไตล์ ความสะดวกสบายประสิทธิภาพ และความคุ้มค่า Livina น่าจะอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอน อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับรีวิวรถอีกมากมายที่กำลังจะมา เราจะกลับมาพูดถึงรถรุ่นใหม่ๆ อย่างละเอียดอีกในอนาคตจนกว่านั้นแล้วขับขี่ปลอดภัยและขอให้สนุกกับการเดินทางนะครับ